สวัสดีครับ เราในช่องพลายทองคำนะครับ นี่ก็หลังจาก อาบน้ำเสร็จแล้วก็ พาพี่ทองเดินกลับบ้านนะครับ เดินกลับบ้าน โอ้เดินมาเป็นไงครับบอมครับ
เปียกทั้งตัวเลย
เปียกทั้งตัวเลยเย็นสบายใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยว โอ้ขึ้นจากน้ำมาเจอสาวๆครับแวะทักทายเลยครับ เอา โอ้ สาวๆตกใจครับตกใจ ตกใจเกือบวิ่งครับ โอ้ แวะไปเยี่ยมลูก บุญธรรมของป๋าของเราสักหน่อยครับ น้องอุ้มบุญครับ โอ้โหอ้วนไม่เจอกันนานเลยนะครับนี่ แต่พี่ทองตกมันมา ทองมากินอะไรของเขานี่ เข้าบ้านใครมีแต่กินเป็นเรื่องใหญ่เฮ้ย ไม่ไปเลยครับเจอของกินหยุดทันที ฮึบ เออโอ้น้องบุญทำไมอ้วนแท้ อ้าว โอ้ โอ้น้องกลัวครับกลัว อ้าว โอ้ โอ้ดูครับดู
แม่คือว่าญาติอะไรโดนแล้ว
โดนแล้ว ได้กินน้ำมันน้ำได้กินน้ำมัน
ฮะ
มันได้กินน้ำมัน
เอ้
แมน
เอาให้ได้บ่นี่
ได้ได้เอามาอ้าว
เออเออเออ เออ
โอ้แม่
เอานี่เอารถนี่เอานี่เลย บ่ย่าน
โอ้
ห้องแต่อยากมาหาห้องแบบไหนดอกนี่ห้อง
น้องบุญครับ ไม่เจอกันนานครับไม่เจอกันนาน เกือบ
เสียงห้อง
ไม่ได้มาอยู่ใกล้กันนานตั้งแต่พ่อหมาของเราตกมันมาเกือบแรมปีแล้วนะครับ ดูครับอยากอยากมาหาพ่ออยู่ครับ
ห้องอยู่แต่ว่าอยาก
โอ้ดู ดูคุณแม่ครับดูคุณแม่ครับหางชี้เลยครับดู
ข่าวแล้วนั่น
เออ คุณแม่หางชี้แล้วลูกน้องคุณแม่
ผู้เบาเด้
หางชี้เลยครับ
ลูกก็ห้องแม่เห็นผู้เบานั่นนี่
อืม คุณแม่อยากมาหาผู้บ่าวหรือเปล่าครับนี่ น้องบุญจะได้น้องหรือเปล่าหรือยังครับนี่ เป็นจะได้แม่เพิ่นติดหรอไป
โอ้ยทำไมกันแล้วเดือนหนึ่ง
ทำมาอีกรอบแล้วติ
ทับโต๊ะไม้อีกแล้ว
อืม
ต้องหัน
ตัวนี้บ่คือ
เออบัดนี้โต๊ะไม้นี่คือสิคืออยู่หรอวะ
อืมตาเบิ้ง
อยากได้เนาะ
แมน
เออไว้นั่นละ
อันนี้ออกจากบ้านน้องอุ้มบุญแล้วครับ อีกน้ำ เปาะ ปอมแปมเลย <laughs> เจอพี่ทองแกล้ง <laughs> เจอพี่ทองแกล้งครับนอนนอนน้ำครับ
พอแหละแกล้ง
ถึงกับร้องลั่นเลยครับกระปอมน้อยของเรา
พี่สาวจะเปียกแค่ครึ่งตัว
<laughs> ฮะ เอาไปลงน้ำจะกำหนดได้ไงว่าเอาครึ่งตัวหรือไม่ครึ่งตัวนะเออ
แล้วพ่อยังเปียกครึ่งตัวเลย นั่งทำไมเปียกเต็มตัวเยอะกว่าเขาเหรอ
ฮะ ก็ไม่ระวังเองเด้เนาะ
เหรอ
ก็เปียกสิครับใช่ครับ ตอนนี้เราจะไปตรงไหนอีกครับ
กลับบ้านสิคะ
กลับบ้านเลยเหรอ อืมโอ้ย
เร็ว
บรรยากาศในยามเย็นๆครับ เดินเที่ยวเดินอาบน้ำออกกำลังกาย โอ้ย นี่นะเวลาพ่อว่าให้หนีบหนีบอย่างนี้นี่กึบเห็นไหม
ไหนหนีบตรงนี้ดินะ
เอออย่างนี้ขาหนีบไว้อย่างนี้เข้ากัน
แล้วก็หนีบแล้วอยู่ที่ไหนเยอะ
มันก็อยู่ฮะเนาะ
แรงช้างกับแรงคน ไหนหนีบ
เออ
ไหน
เออเห็นไหมนะ เออ
เออ
อืม
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวละ อยู่แล้วเดี๋ยวพ่อจะลงไปเด้อทีนี้เด้อ
เยอะ
ให้บังคับเองเด้อ เขาจะเป็นยังไง
จะบ้าเหรอ
ฮะ อาบน้ำอาบน้ำ ครับหลังจากกระปอมน้อยบอกบอกวิธีการหนีบช้างแล้ว ก็เลยลงมาให้กระปอมน้อยบังคับช้างไปบ้านรู้ว่า จะเอาพี่ทองอยู่หรือเปล่านะครับ พี่ทองหัดเดินมาเจอเจมี่ตรงนี้ มีแต่จะแวะครับเพราะว่าเห็นอ้อยเขาวางอยู่ครับเห็นไหมครับ <laughs> เอาลองค่อยๆหน่อยสิเดินเร็วแท้ เออเออคือแล้วครับคือแล้วครับ <laughs> ดูทำหน้าครับดูทำ ดูทำหน้าเลยไหนทำไมสิเหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่ได้
<laughs> ฮะ ไหนทำไมสิทำไมสิเหมือนเมื่อกี้เลย <laughs> ดูดูครับดูมีการเล่นหน้าเล่นเล่นตาด้วยครับ เริ่มแล้วครับเราต้องหัดให้เป็นแล้วต่อไป จะได้ให้ขี่แหงานดู เอาพี่ทองจะกลับหันหลังกลับไปไหนนะเอา
จะหันหลังไปไหน
ฉันอะไรงั้นนะ จะกินหญ้าเขาเนี่ย คอยพี่ทอง ดูเอาลองให้มันหยุดนิ่งดูสิเอา เอา เอาหนีบดีๆเอาหนีบตรงหัวเข่าด้วยหัวเข่าเออ เอาบอกกันด้วยว่า
อ้าว
เออ แน่ๆจะกินหญ้าเขาแล้วนะ ฮะทองเนี่ย โอ้ได้ครั้งเดียวครับกระปอมเลย ไปมาก็เหมือนเดิมครับกลับไปกลับมาก็ เป็นเหมือนเดิมครับ เออ โอ้ดูดีใจครับดูดีใจดูดีใจร้องลั่นเลยครับ หนีไปพี่ทองหยุดได้ดีใจร้องลั่นเลยครับตอนนี้
ไหนจะไปไหนอีกอะ
เอาเอาจะแวะไปหาสาวอีกแล้วดู
แม่ต้องรีบเลย บ้านตัวเองอยู่นู่นไหน
<coughs> เจอสาวตรงไหนไม่ได้ครับ ทำเป็นจะแวะครับพี่ทอง
ไปเดินมาไม่ได้
แวะเข้าไปทำอะไรครับแวะเข้าไปหาของกินครับไม่ใช่แวะจะไป จีบสาวหรือทักทายครับแวะไป หาของกินครับ
ไปเลี้ยวเลี้ยวเข้าบ้าน
เอาพี่ทองไปมาได้หรือเปล่าโอ้ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับดูฮึบโอ้โหบรรยากาศนี้
เข้าไหนเข้าลงนี้บ่ เข้าลงไหน
ยังไม่รู้ครับผม
เนี่ย
<laughs> ก็แล้วแต่ควานครับคอยดูว่าควานจะบังคับเข้าโรงไหนได้
เข้าลงนี้แหละ
เอาเข้าได้หรือเปล่าครับ
เข้าได้ก็ต้องเข้าได้
เอา
โอ้งอป่า วันนี้มีสองคนเลยเหรอ
เสียงใครครับ เสียงเงาะป่าหลงมาอีกแล้ว
งอป่าทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เอา
ทำไมอยากกินอ้อยเหรอ
เอามากินก่อนเอาเอา ลองหนีบดูดิหนีบ โอ้โอ้ <laughs> เป็นทั้งเงาะป่าเป็นทั้ง ขุนช้างเลยครับดู <laughs> โอ้ใครไปทำให้อย่างนี้นี่โอ้สุดยอดมากเลยหมูแบนครับดูครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับใครเป็นคนแต่งตัวให้ครับนี่
แม่แต่งเอง
ฮะ
แม่แต่งเอง
แบ่งแต่งเอง
ของพ่อก็ไปเอง
ช้าง โอ้มัวแต่คุยกับกับควานช้างเราช้างมาอยู่กินหญ้าหมดแล้วครับ
เข้าลงเข้าลง เข้านี้เข้านี้ เดินเดิน
เอาเข้าตรงไหน
เข้าตรงนี้แหละ เดิน
ดูครับ
อะไรมาลูก
ควานช้างเราบังคับช้างมาอยู่เดินเข้าไปทั่วแล้วครับ เอาเอาไปวะเดี๋ยวกินต้นกล้วยพ่อ เอาเอา ทอง โอ้ไม่ไหวครับควานช้าง ที่เมื่อกี้เราดีใจร้องลั่นเลยครับ เอาขยับไปตรงใกล้ๆจะผูกได้ไหมนะ เดินอ้อมไปก่อน เอาบังคับไปวะ เอาดูครับดู ถ้าพ่อไม่เดินก่อนนี่ไม่ไปใช่ไหม เออเอา เออ
เอออ้อมนี่จะไปไหนเออ
เอออย่างนั้นแหละครับ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูครับ <laughs> วันนี้จะมีคนหงายท้องหรือเปล่าครับคอยดู
ครับนาย
ฮึบ
ไม่หงายหรอกเมื่อวานไม่ได้เฉย
ฮะ ฮึบ ฮึบโดนแน่ๆครับ ฮึบโอ้ <laughs> เปียกน้ำมอมแมมเหมือน เหมือนไก่หลงตกน้ำเลยครับ <laughs> เหมือนไอ้เจ้าหลงตกน้ำเลยครับ
เออจะเหยียบตีนนะ
อืมถ้าทำไม่เป็นก็สมควรโดนเหยียบครับเพราะว่า
อันนี้มันแน่นไปไหมนี่
หัดมาเกือบปีเออตรงนั้นแหละ
นี่นะ
ครับผม
มันหลวมดิ
ไหนไม่รวมหรอก หมุนแน่นๆหน่อยเมื่อเมื่อกี้พ่อว่าหมุนเกือบหลุดแล้ว
หมุนอะไร
นี่แหละ เมื่อวานพ่อลืมเช็คดู มาจับเมื่อกี้เหลือน้อยเดียวจะหลุดแล้วเกือบหายแล้ว
อืม เสียดายไปเถอะ
เกือบเหลือ เกือบเหลือแต่แต่โซ่ให้เห็น <laughs> ไว้ดูต่างหน้า วันนี้พี่ทองสุขใจครับได้อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัว เงาวับเลยครับดู ดำเลี่ยมเลยนะครับ อืม ไม่หายตกมันสักทีครับ ไปไหนก็ลำบากใจ อ้าวเดี๋ยวมา ให้สัมภาษณ์หน่อยหนึ่งสิ อยู่ตรงนี้ เป็นไงมีความรู้สึกเป็นไงครับวันนี้ตอนที่พี่ทองนอนน้ำนะเป็นไง
ตีลังกาหงายท้อง
ตกตก ตกใจไหมตกใจไหมครับ ไม่ตกใจไม่ตกใจแล้วทำไมร้องแรง
กลัวเปียกไง
ฮะโอ้เป็นควานช้างจะกลัวเปียกทำไมครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเดี๋ยววันหลังจะพาไปน้ำมูลขี่ลอยน้ำมูลเลย ขี่ไหม ลอยน้ำเป็นไหมนี่ เอ้าตอนไปเรียนบอกว่าหัดไปเรียนลอยน้ำอยู่ แต่มาอย่างนี้บอกลอยน้ำไม่เป็นอีกตายหาแล้วพี่น้อง ส่งเงินเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยมันนึกว่าส่งคนเรียนไม่ใช่ตอนนี้ โอ้ยเย่เย่เย่เอาอย่างไงก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมและเป็นกำลังใจในช่องของเราช่องพลายทองคำมาอย่างดีตลอดนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องของเราด้วยครับช่องพลายทองคำนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ